น้องนุ่นน้องนุ่นมีลูกค้าถามมาว่าแผงกั้นที่มีขนาดเท่านี้หนึ่งเมตรสองเมตร หรือว่าเมตรห้าสิบเนี่ย ปกติเขานิยมใช้กับป้ายขนาดเท่าไหร่บ้างอะ
ขนาดวงกลมก่อนเลยนะคะ ก็จะมีขนาด สี่สิบห้า ค่ะ นี่ติดตรงกลางแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีความชัดเจนค่ะ แต่มองไกลๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ก็จะมีความสะท้อนแสงของสติกเกอร์สะท้อนแสงค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาด หกสิบ นะคะ วงกลม ติดตรงกลางไกลแค่ไหนก็เห็นค่ะ อันนี้ นี่เป็นขนาด สิบห้า สี่สิบห้า ค่ะ ไว้ตรงกลางเล็กหน่อย แต่เห็นค่ะ สามสิบ ยี่สิบ ค่ะ จะเป็นขนาดเล็กเลย กระทัดรัด ไม่แย่นะคะ สามสิบ สี่ห้า ค่ะ อยู่ในระดับที่ใหญ่ แต่ไม่มาก มองเห็นค่ะ สามสิบคูณสามสิบนะคะ อันนี้แทนวงกลมดูดีเลยค่ะ ชัดเจนเห็น สี่สิบห้า เจ็ดสิบ ค่ะ อันนี้จะใหญ่มาก นี่ ชัดเจนกว่าทุกอันเลย อันนี้จะเป็นขนาด สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า นะคะถ้าจะอยากได้แบบเต็มเราก็มีทำให้ค่ะ แต่เป็นขนาดพิเศษนะคะ